แป๊บเดียว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นอนกันหรือยังเอ่ย สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะครับ นี่ก็ เอ่อ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามานะครับ วันนี้แบงค์จะมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ จะมาบอกให้ทุกคนได้รู้เอาไว้นะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับ แบงค์จะเปิดตัวสเปรย์ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์นะครับ ของแบงค์เองนะครับ เป็นแบรนด์ของแบงค์นะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ของนะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดได้มาถึงที่บ้านแบงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งไปรับของจาก อ่า จากโรงงานมานะครับ เพิ่งไปรับของจากโรงงานมานะครับ อ่า จะให้ดูนะครับว่าชื่อแบรนด์นะครับ แล้วก็กลิ่นทั้งสามกลิ่น มีกลิ่นอะไรกันบ้างนะครับ ก็ประกาศเนี่ยครับว่า สเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดวันพรุ่งนี้แบงค์จะขายเป็นเซตนะครับ สเปรย์ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์หนึ่งเซตจะมีสามชิ้นนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษด้วย ไลฟ์นี้เรายังไม่ขายนะครับ เรายังไม่ขายในไลฟ์นี้นะครับ เราจะขายพรุ่งนี้ที่เพจน้ำพรงน้ำพริกนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ เราจะขายที่เพจน้ำพรงน้ำพริก เวลาหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มครึ่งละกัน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ แบงค์จะขายสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งมีทั้งหมดแค่ห้าร้อยเซตเท่านั้น นะครับ หนึ่งเซตมีสามชิ้นนะครับ อันนี้ สีเขียวนะครับ กลิ่นแอปเปิลเขียวนะครับ แล้วก็ สีฟ้าเป็นกลิ่นมิ้นท์นะครับ กลิ่นเปปเปอร์มินต์ สีนี้สีเหลืองเป็นกลิ่นพายแอปเปิลนะครับ กลิ่นสับปะรดนะครับ ซึ่งสมัยนี้ยุคนี้ยุคโควิดนะครับ ทุกคนต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวอยู่แล้วนะครับ ไว้ฆ่าเชื้อเวลาเราหยิบจับอะไร หยิบเงินสด ซื้อของเข้าห้องน้ำ จับสินค้าต่างๆ ก็ต้องพกสเปรย์ฆ่าเชื้อไว้ด้วย เราประมาทไม่ได้เลย ประมาทไม่ได้เลย พี่น้ำเพชรก็กักตัวอยู่ครับตอนนี้นะครับ กักตัวอยู่ กักตัวอยู่นะครับ ก็หวังว่าไลฟ์หน้าจะได้มาแสดงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รับประกันนะครับ ยังไม่ชัวร์ว่าจะ ได้มาแสดงด้วยหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตนะครับ ชี้แจงนะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับ ประกาศว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แบรนด์โอกาสนะครับ ของแบงค์นะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมให้ทุกท่าน ซี เอฟ แล้ว แต่ว่าเราจะเปิดให้ ซี เอฟ วันพรุ่งนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ที่เพจน้ำพรงน้ำพริกนะครับ ที่เพจน้ำพรงน้ำพริก มีทั้งหมด สาม กลิ่นนะครับ แบงค์จะขายเป็นเซตนะครับ ไม่สามารถเลือกกลิ่นเลือกสีได้ สามารถซื้อได้เป็นเซตนะครับ สำหรับล็อตเปิดตัวนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเซตได้ไปสามชิ้น บอกเลยว่าราคาดีคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ สวัสดีนะครับ ทั้ง หกร้อยห้าสิบแปด ท่านนะครับ ที่ดูแบงค์อยู่ตอนนี้นะ ขอบคุณครับ รอ ซี เอฟ เลยนะครับ พรุ่งนี้ ราคาเท่าไหร่ บอกเลยว่า สาม ชิ้นนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย จะขายชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สี่สิบห้า มิลลิลิตร แต่แบงค์ขาย สาม ชิ้น ราคาเต็มมันทั้งหมด สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าใครมา ซี เอฟ วันพรุ่งนี้นะครับ แบงค์ให้ส่วนลดเลย หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ได้ไป สาม ชิ้น และส่งฟรี สาม ชิ้นจาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ลดเหลือเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ค่าส่งไม่ต้องจ่ายครับ ส่งฟรีไปเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ยังไม่ให้ ซี เอฟ นะครับ แบงค์แค่มาชี้แจงประกาศให้เตรียมตัวเอาไว้ในวันพรุ่งนี้ หนึ่งทุ่มครึ่งห้ามพลาด แบงค์มาตรงเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง เปิดไลฟ์มาปุ๊บ ทวนกติการาคาโปรโมชั่น แล้วก็เปิดให้ ซี เอฟ เลย หมดก็คือหมดเลย แล้วก็รอของอีกเดือนหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบงค์ก็ทำมาจำนวนจำกัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครูอ้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ถ้า เอ่อทุกวันนี้ยังต้องออกไปจ่ายตลาดนะครับ ยังจะต้องไปทำงานออกไปข้างนอกนะครับ ก็แบงค์แนะนำนะครับ ให้พกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวเอาไว้นะครับ ของแบงค์นะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมนะครับ ไม่ฉุนที่สำคัญสเปรย์แอลกอฮอล์ของแบงค์เป็นแบบ food grade นะครับ คือสามารถฉีดแล้วก็หยิบจับอาหารทานอาหารได้ปกติเด็กใช้ได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อหนึ่งชิ้น ถ้าซื้อหนึ่งชิ้น ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท มีค่าส่งนะ แต่วันพรุ่งนี้แบงค์ไม่ขายชิ้นเดียวนะครับ พรุ่งนี้แบงค์ขายเป็นแบบเซตนะครับสำหรับเปิดตัว เพราะว่าแบงค์ให้โปรโมชั่นแบบคุ้มมาก ราคาเต็ม สาม ชิ้นเนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าใครมา ซี เอฟ วันพรุ่งนี้นะ แบงค์ให้ส่วนลดไปเลย หนึ่งร้อย บาท จ่ายเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ค่าส่งก็ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ส่งฟรีไปเลยครับ สามชิ้น ถ้าใช้คนเดียว สาม ชิ้นเนี่ยบอกเลยว่า อันนึงเนี่ยใช้ได้เดือนครึ่ง อยู่ที่ความถี่ของการใช้นะครับ ถ้าฉีดบ่อยก็ อ่ะ อย่างน้อยๆเลย หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ คุ้มจริงๆครับ จะซื้อฝากคนที่บ้านก็ได้ หรือว่า อ่า ซื้อไปฝากใครซื้อไปให้ใครก็ได้เหมือนกันนะครับ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบงค์เขียนไว้แล้ว แอลกอฮอล์สเปรย์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาด สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ เคสเป็นแบบนี้นะครับ พกพาง่าย พกพาสะดวกนะครับ สามกลิ่น เชื่อว่าทุกคนต้องชื่นชอบเหมือนกันแล้ว ให้อารมณ์ ให้ feel ที่ต่างกัน ถ้าเป็นแบบสดชื่นหอมเย็นนะครับ ก็แนะนำเป็นเปปเปอร์มินต์นะครับ กลิ่นมิ้นท์ หรือจะกลิ่นหอมแบบหอมหรู อ่า เป็นกลิ่นแบบ freshie นะครับ ก็กลิ่นสับปะรดนะครับ มันก็จะให้ความแบบให้ความ fresh เป็นกลิ่นสับปะรด แต่ก็ไม่ได้แบบหอมฉุนเกินไป แล้วก็อีกกลิ่นนึงเป็นกลิ่น green apple นะครับ แอปเปิลเขียวก็ให้ความสดชื่นเหมือนกัน แล้วก็ให้ความหอมแบบกำลังดีนะครับ สเปรย์มาแล้วอดใจรอไม่ซื้อที่อื่น รอของพระเอกขอบคุณครับพี่เปิ้ล พรุ่งนี้อย่าลืมมา ซี เอฟ นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ <coughs> ราคานะครับ สามชิ้นนะ ราคาเต็ม สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แบงค์อ่ะให้ราคาโปรโมชั่นวันพรุ่งนี้นะครับ เหลือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ส่งฟรีไปเลยนะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ส่งฟรีจากราคาเต็ม สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท และค่าส่งก็ไม่ต้องจ่าย ถือว่าคุ้มมากๆ และต่อจากวันพรุ่งนี้ถ้าของหมดปุ๊บ ล็อตหน้าแบงก์ก็จะจัดโปรโมชั่นสำหรับซื้อ หนึ่ง ชิ้น แต่ว่าต้องมีบวกค่าส่ง แต่โปรโมชั่น สาม ชิ้นก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าวันพรุ่งนี้ถ้าของโซเอาของหมด ล็อตต่อไปก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องโปรโมชั่นอีกทีนึงนะครับ ให้แฟนคลับได้ลอง test กลิ่นก่อนว่ากลิ่นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แต่ละกลิ่นใครชอบแบบไหนมากที่สุด แบงก์ก็จะผลิตกลิ่นนั้นมามากที่สุดนะครับ อ่ามีตัว test นะ มีตัว test นะครับ อันนี้คือตัว test กลิ่นมิ้นท์ กลิ่นมิ้นท์ก็จะให้ความแบบสดชื่น เป็นกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ กลิ่นมิ้นท์เหมือนคล้ายๆกลิ่นฮอน กลิ่นแบบเย็นๆนะครับ ใช่ เย็นๆ อันนี้เป็นแอปเปิลเขียวนะครับ นี่นะครับ แอปเปิลเขียวนี่ก็จะให้กลิ่นหอม คล้ายๆ feel เหมือนคล้ายๆพวกน้ำหอมนะครับ แต่เป็นกลิ่นแอปเปิลเป็นกลิ่นผลไม้นะครับ ก็ฝากทั้ง หกร้อย ท่านไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันอุดหนุนพระเอกนะครับ ช่วงนี้ก็ โอ้ลิเกได้เล่นอาทิตย์ละสองวัน เฉพาะเดือนกันยานะครับ ก็ยังคงต้องหาทางทำมาหากินทางด้านอื่นไปเรื่อยๆ ครับพี่สุยังไงรอ ซี เอฟ ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้อ่านชื่อใครก็อย่าน้อยใจไปเลยนะครับ ตอนนี้แบงก์ก็รอทานข้าวครับ รอพี่ไอซ์ทำกับข้าว สองทุ่มกว่าแล้วนะครับ
โอวอน เดี๋ยวมานะ
ทำไม
คือบัตจี้ก่อน ปิดแล้วด้วย
เซเว่นปิดยัง
คือร้านค้า ไม่หอม หอมมาก
พี่เต๋าบอกหอมมาก
ใช่พี่เต๋าอ่ะ
ขอบคุณพี่เต๋ามารีวิวให้นะครับ พี่เต๋ารู้สึกว่าจะได้ดมทุกกลิ่นไหม
ใช่
ได้ดมตัวเทสทุกกลิ่น ขวดละเท่าไหร่ คือจริงๆแล้วนะครับ แค่หนึ่งชิ้นเนี่ย ราคาเต็มเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ถ้าซื้อสามชิ้น ราคาทั้งหมดมันจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท เปิดเครื่องคิดเลขให้หน่อย ถ้าราคาเต็มทั้งหมดเนี่ย สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาท แต่วันพรุ่งนี้เป็นล็อตแรกเปิดตัวนะครับ ล็อตเปิดตัว แบงค์ให้โปรโมชั่นนะครับ จาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด ลดเหลือเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ และค่าส่งไม่ต้องจ่ายครับ เป็นส่งฟรีไปเลย จ่ายแค่
โห
ค่าแอลกอฮอล์อย่างเดียว ลด หนึ่งร้อย และส่งฟรีด้วย ก็เฉลี่ยตกชิ้นละ อ่า สองแปดเจ็ด หาร สามชิ้น ตกชิ้นละเก้าสิบห้าบาท
เก้าสิบห้าบาทกว่ากว่านิดนิด
ตกชิ้นละ เก้าสิบห้า บาท
ที่อื่น
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยหนึ่งชิ้นเนี่ย
ที่อื่นชิ้นละร้อยกว่า
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ
ใช่ที่อื่นชิ้นละร้อยกว่าบาท
ได้ส่วนลดไปถึงเท่าไหร่อ่ะ สามสิบ กว่าบาทเลย
ใช่
นะครับ สำหรับโปรโมชั่นของแบงค์ ค่าส่งก็ไม่ต้องนะครับ ก็ท่านใดที่ทำงานทำโอทีนะครับก็ภาวนาขอให้ของเหลือนะครับ จะรอ ซี เอฟ ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับวันที่สิบเอ็ดน้องปอยจะมาเล่นด้วยไหมป้าอยากแบงก์ก็อยากให้น้องปอยมาแสดงด้วยนะครับก็ภาวนานะครับให้น้อง รักษาตัวนะครับ ก็ต้องดูว่าน้องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไลฟ์นี้ยังไม่ขายนะครับพี่ติ๋ว วันนี้แบงค์แค่มาประกาศให้แฟนคลับเตรียมตัวไว้นะครับหนึ่งทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้ได้ ซี เอฟ กันแน่นอนสำหรับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับชื่อแบรนด์นะครับโอ โอกาสนะครับโอกาสหรือจำง่ายๆโอกาสนะครับออกเสียงว่าโอกาสก็ได้นะครับ สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทส่งฟรีนะครับ จากสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทลดเหลือสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทลดไปหนึ่งร้อยบาทเลยค่าส่งไม่ต้องด้วยจัดส่งฟรีนะครับถ้าใครมา ซี เอฟ วันพรุ่งนี้บอกเลยว่าถูกคุ้มแน่นอนบางเจ้านะครับขนาด สี่สิบ สี่สิบ มิลลิลิตร สามสิบแปด มิลลิลิตร ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ของแบงค์เนี่ยสี่สิบห้า มิลลิลิตร นะสี่สิบห้า มิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นะครับแต่ชิ้นเดียวแบงค์ไม่ขายแบงค์ขายสามชิ้นไปเลยพร้อมกับส่วนลด จากสามร้อยแปดสิบเจ็ดลดเหลือสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทส่งฟรีไปด้วย ถ้าใครมา ซี เอฟ วันพรุ่งนี้บอกเลยว่าคุ้มตกชิ้นละเก้าสิบห้าบาทนะครับได้แบบโหคุ้มจริงๆโปรโมชั่นนะครับ ทานแน่นอนครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยนะครับ ตั้งไว้ล่วงหน้าสักหนึ่งทุ่มยี่สิบห้าก็ได้เพราะพรุ่งนี้แบงค์จะมาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ฝากครู เอฟ นะ <laughs> มีฝาก เอฟ กันด้วยสเปรย์ใช้จะไม่พลาดหรอครับขอบคุณครับสเปรย์ต้องใช้ครับยิ่ง ท่านที่ทำงานโรงงานเจอคนเยอะๆนะครับทำงานกับคนหมู่มากนะ โอเคครับแบงค์ฝากไปด้วยนะครับสำหรับสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับถ้าสามกลิ่นแล้ววันพรุ่งนี้นะครับก็ไว้มาเจอกันในทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวแบงค์ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนอนหลับฝันดีทุกคนเลยนะครับอย่าลืมนะครับสเปรย์แอลกอฮอล์มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย